สวัสดีค่ะผมช่องพ่อตู้นิจมาร์เก็ตอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามาสวนกัน
เรา จะมาเก็บถั่วกัน ได้ข่าวว่าถั่วเราเยอะเลยเราไม่ได้มาสองอาทิตย์ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เยอะมาก
ขาวเต็มเลย
แห้งแล้งเลยแหละ
ทั้งแห้งทั้งเหี่ยวทั้งแก่
แห้งแล้ง ไปดูกันค่ะ
ไปเลยเดี๋ยวใส่
สวนเราแห้งแล้งจัง
แห้งแล้งมาก
โอ้ยนี่แหละว่าถึงไม่อยากมา
หัวเหี่ยวเลยไม่เห็น
โอ้ยเหี่ยวจิตใจเลย ตายเยอะเลย
คนบิดข้าวเดียวเสื้อเสียอยู่ตั้งหลายเดือน
อ่ะครับเปิดสวนอันนั้
ว้าย
ว้า
น
ว
สี่ห้อง
พี่ทอง
หลายข้างหลายเนี่ยแหละ
มันหลายจากวันนี้บ่ ปาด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  ว่า
เอาอมยิ้มลูกเล็กยังไม่เก็บ
ฮะ เอาหนูไม่รู้ก็เลยเก็บไปก่อน เอาลูกใหญ่ๆก่อนเหรอ
อืมเอาเนื้อแย่ลูกหมุนน้องเสียลูก
หมุนสิ
โอ้ยเสียจังไดกินทันนี่ตู้ หมุนเลยอย่าเด็กมันยอดขาด
พูดอ่ะพูดอ่ะตัวนี้เท่า
อืม อืมเสียดายเดี๋ยวบ่ได้มาเนาะ เอาเทียนมากับพ่อเจ็บไปฝากกันเนี่ยเนาะ
เอ๊ะ ว่าไม่เห็นเนี่ยไหนเห็นอยู่วะ
เห็นตัวเราจึงมาบอกตัวเขาเขียว ตายเราที่ว่ามันนี่บ่ได้หดมันมีน้ำหด
หลายวะเท่าหลายวะ
ตาย
อากลากเยอะ
อืม เอาตอนเข้ามาตอนที่แรกมันคือมันก็ดอกมันคือเถา
เออ
มันคือไว้แต่นี่ไหม
ก็ว่าไวอยู่ด้วยเหรอย่า
ไม่แห้งก็เอาเลยได้ลูกไปไว้แต่เอาแนว
ได้ตำหมดถั่วขายแล้ว
มันใช่ นาเกี่ยว
นี่
นาเกี่ยวเขาอีหลีแล้ว
นี่
<laughs> เห็นบ่
โอ้ ได้กำหนึ่งเลย
จนแห้งไว้แล้วเนี่ย
ไม่ได้มาแค่สองอาทิตย์เอง
สองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์ผมว่าเขาก็
ต้องอาทิตย์ เป็นเลย
ยังบอลเบิดยังหลายอีก
นี่เฮลพี่
ขนาดเก็บต้นๆนี่
เต็มไปหมดเลย ได้กำหนึ่งเลยค่ะ
โอ้ยบอกแกขึ้นมาใหญ่ไปวะ
ย่ามือหนูไม่ไหวแล้ว
มีหันมาเคือบ่
อืมเขียวอย่างนี้คุณ
เอาเป็นว่าบอกพ่อขาวอมดิน
หาตัวไม่บวชแล้วลูกไปแต่ปูมาเก็บ
จำขายครกละห้าบาทก็ได้
ไปใส่ปูมาเก็บกันมาสอบอาทิตย์ละเที่ยบัดนี้
พี่พี่ฮะ
กันอาทิตย์หนึ่งก็สิแก้ง่ายได้บอกตัว
มาอยู่น้ำกันพี่
ไม่ยุ่งพี่อมยิ้ม เจ็บเป็นนาเป็นนาเป็นไม่ลูก
อุ้ยตรงนี้
เอ๊ะอ่ะ
ตรงพี่กับพี่
มะเขือปี
อันนี้มันไม่ใช่ต้นใช่ไหมย่า
เออ
เก็บมันลงไป
นู่นย่าย่าก็อยู่นู่นย่าน่ะ
<laughs>
ลูกพ่อแกก็ทำนี่อย่าพ่อเอานี่เอาแต่ซุ่มแก่ๆนี่
โอ้ ไปซุปใส่เห็ดซื้อเห็ดไปซุป
นี่
โอ้เว้ยไหนฮะไอ้ไหนเว้ยไหนเออ
น้ำ ย่านได้ไปแวะตลาดนัดเดี๋ยวโยมยิ้มไปแวะซื้อเห็ด
อืม
แวะซื้อเห็ดไปไว้ซุปมื้ออื่นลูก
ย่าไม่เชื่อปู่ใช่ไหมว่ามีเยอะ
อืม บักทั่วสามมือมันก็ใหญ่เด้เท่าต้องมาเบิ่งเรื่อยๆกัน
มีแต่หน่วยอวบๆทั้งนั้นเลย
นั่นนี่ละล่ะ อันมื้อนี้อีกสองมือแต่พ่อเก็บเย็น
นู่นไปหาแถวนู้นบ้างแถวนู้นยังเหลืออยู่
ไปไปตั้งโน่นไป ไปโอ้นั่นพวกหนึ่งลูก
วันนี้ไปดูเขาเก็บถั่วกัน
อันนี้มันยังไม่โตเต็มที่ใช่ไหม
บ่เบิ่งรู้ว่ามันเป็นหน่วยแล้วก็บ่เบิ่งว่ามันหน่วยใหญ่บ่เบิ่น
เอาผู้ใดสิหู้นะตอนนั้นไม่ได้หมาก
ที่เจ้าท่วงมื้อนั้นที่เจ้าว่ามันทั่วเจ้าหมาที่เจ้าไปบอกข่อย
เออ
แล้วกันนี่ ปล่อยให้มันเฒ่าปานนี้มันสิใส่หยังได้
มดดำทำไมขึ้นจัง
คือสวนเฮาได้เก็บแล้วผลผลิต
ผลผลิตคือถั่ว
ถั่ว ฟักหอมตายหมดแล้ว
บ่มุมเลยบ่มุมความจะอันนี้เลย
อืม
บ่เป็นหยัง
มันล่ม
บ่เป็นหยัง
ได้หยังเฮาก็เอานั่นล่ะ
นี่นี่นี่
อย่างน้อยมันก็ต้องได้อันนึงแล้ว
เอาอันใกล้ๆนี่อ่ะ
โอ้น้ำหมอกอาศัยน้ำหมอกล้วนๆเลยมัน
เยอะยัง มันมันบ่มีหมอกใช่ไหมเลยนี่
อืมมันจะล้ม
มันลม
เดี๋ยวอีกหน่อยก็มีหมอกแล้ว
พี่ผมเยี่ยมพี่ อะไรนี่พี่ พูด
มันบ่ค่อยหมอก
พูน
บุญเอา
อุ้ย คือสาใจแท้
สงสัยเอาเที่ยแล้วยืนอยู่ฝุ่นแล้วเหลียวเห็นหมองเขียวๆแล้วเท่า
เอออยู่นี่แหละ
นี่ ย่ามาเก็บนี่
แล้วจะหัวต้นไม้แล้วก็ตายคือกัน
อืม
โอ้ยก็แม่นมาบางสองสามมือที่แล้วนี่พอดีเด้นี่เท่า
อืม
ก็ดีกินได้เลย
อืม
บ่ได้มานี่แหละ
ข้าแต่เมื่อยมโนอยู่เจ้าก็ได้
นี่ตรงนี้
ข้าแต่เมื่อยอยู่ข้าแต่ไข่อยู่
นี่มีแต่หน่วยอวบๆนี่
วันนี้เขามาเก็บปีผลผลิตแรกที่ได้ไม่ได้หน่วยเต็มที่เลย
เต็มที่เกือบเต็มถุงปุ๋ยเลยค่ะ
กินตะมันค่ะกินตะมันแน่พี่น้อง
อันนี้อะไรเนี่ย
กันมาบางสองสามมือที่แล้วนั่น นี่ตะหน่วยพ่อต่ำเอาไปขายกำขายกำละห้าบาทก็ได้เพราะว่าเฮา
เขาเก็บเองเขาปลูกเอง
ปลูกกิมไว้เฮาบ่ได้ใส่หยัง
อันนี้หาไปขายได้นี่
มันหน่วยนั่นแล้วมันเหี่ยวแล้ว
ขายเป็นกำตัว
บ่เหี่ยวแล้ว
กำละสี่ห้าบาท นี่
ไปเว้าไปตลาดเห็นแล้วสิโอ้ยเสียดายเนาะว่าจะได้บุญเนาะ
อุ้ย ข้าจะหมุนกันได้
แต่ว่าขึ้นมาคือสิคักอ่ะ
เป็น เป็นถั่วปอด
ไปซุปเครื่องซุปเพิ่มต่ำนะครับเว้ย
เอาไปขายเป็นกำเป็นกำยังได้เลย
เดี๋ยว ไปจอบมันเรื่อยๆเอา
ค่ะเบิ้งเรื่อยๆ มันยังไม่ลูกไม่ใหญ่ไม่โต นู่นต้องขาปูนุ่น
มาเก็บมาเก็บกูถือกล้องอยู่ โอ้ยได้เก็บ
เก็บไปมันสุดแถวกัน
เต็มถุงแล้ว
เก็บไปมันสุดแถวกันไป
จะเต็มถุงแล้ว
นี่ทำอะไรมาไหม
เอาว่าจะเอาฝุ่นไปฝุ่นก่อนแล้วจะโง่มาพี่เนี่ย
เพี่ คนละงงเลยนั่นรู้ป่ะนี่
เก็บมันข้างใน
อันนี้มันลำหมอกกันมันลำหมอกลงนี่มันก็สิดอกอยู่เด้เท่า
มันบ่มีหมอกเลยนะ
อืม
มีเดี๋ยวอีกหน่อยก็มีแล้วอุ๊ย
นึกว่ากับมันมันมีน้ำหมอกมันก็สิมีดอกเด้มันก็สิเป็นหน่วย
เดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวแล้ว
อืม
เพราะได้เล็มอยู่เด้เด็ก
โอ้ย
คุณไหน
ยายกุหลาบ สวมผู้เข้ามากป่ะ นี่ชุดนี้เก็บเอานี่เออนี่
นี่จะเก็บมาเก็บแถวนี้พี่แหละ
โอ้ยเอาไปเอา
โอ้ย
นั่น
ไหนอีก
ตีนหนูอ่ะ
เดี๋ยวต้องต่อว่า
อ๋อตรงนี้
เอาเทียนซะหน่อย ไม่เห็นบักตัวก็บ่เก็บไปให้บักตัวเฒ่าเบิดแล้วสิว่า
บ่เก็บไปกินไปอย่างนี้
นี่เก็บไปกินมื้อนั้นแค่ตั้งแต่
เก็บไปกิน
ย่านเขาว่าเจ็บเอาแต่ใดคือบ่เอา
สงสัยเขากลัว
ตั้งแม่เฒ่าพวงนี่แม่เฒ่าเฒ่า
นั่นดิ อ่ะ
ถ้าแม่นนั่นมันบ่อนเหี่ยวแม่เฒ่าถ้ามันมันบ่เฒ่าแม่
อ่ะโซ่โซ่โซ่
พวงบักใหญ่เลยสี่หน่วยแม่
นู่น อ๋อนี่ไง
เออเก็บเป็นแถวเป็นแถวไปลูก
พูดน่ะพูดน่ะลูกพูดน่ะกองกุ้งยอดก็พูดน่ะ พูดน่ะ
อุ้ย
หน่วยแหงมันก็เอาโลดเอาไปไว้เอาแนว
ย่าเอา ไม่หนูยังไม่อันนี้
พวงหนึ่งตั้งสี่หน่วยไม่แต่หน่วยใหญ่ๆไม่คือเป็นตะมันแต่ว่า
อ๋อดิ
เขาก็จะเอาแนวปีหน้าปลูกอีก
ย่า เอาไปชั่งกิโลดูว่ามันจะได้กี่โล
โอ้ยได้หลาย
ไปดูดิดูเลยว่ามันจะได้กี่โล มีอีกไหมเนี่ย อุ้ยนี่ไง
พี่
พูดล่ะสามหน่วยนี่พวงเดียวกัน
แถวพี่กับบักหลายพี่
แหงเบิ
โอ
เก็บ
ดแล้ว
้ยพี่
โอ้นี่ไง
โอ้
อุ้ยนี่ไง ช่วยบักเขือช่วยเอาต้นนี้ไปให้แล้ว
คุ้มค่าเลยมั้ย ทุนที่ลงไป
โอ้ย
ยี่สิบบาท
เบิดตั้งหลายหมื่น
โอ้
น่ารัก
คลิปนี้เก็บมักถั่ว
เกือบทั้งคลิปแน่นอนเลย
มักถั่วล้วนๆนะครับ เพราะว่า
อือ
บ่ได้มาโดน
แล้วทัวร์มันโตเร็ว
โอ้โห ใบสวยยังบ่มี
มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อ
อยากอยากมาพอตอนมันกำลังเป็นหน่วยยังตอนมันกำลังสาวเนาะเถ่าเนาะ
แต่ตอนนี้มันแก่แล้ว
เดี๋ยวเราเก็บไปเรื่อยเอา
ว่าตอนมันกำลังสาวมันหลายผักอะนะคือเป็นตะ
เก็บอาทิตย์ละครั้ง
อืม
มันนะ
สองครั้งก็โอเค
อันนี้มันต่ำอะไรแล้วป่ะนี่
ได้เลือกเอาหมูมันแห้งกับปล่อยมันแห้งหมูมันแก่พ่อนกับซุปตุ่มซุปเห็ด
ได้
หนึ่งซุปไปเห็ด
ไหน
หนึ่งแล้วก็ฟักซุปไปเห็ด
ใช่ใช่ไหม นี่ อันไหนที่มันผอมๆหนูจะไม่เก็บเพราะว่ามันยัง
ขุดลงเลยก็พุ่นล่ะ
ก็เป็นตะมันนะลังกว้างเนี่ยสี่หน่วยนี่แต่หน่วย
อู้
นี่
ใหญ่
หลายครับ
ย่าหนูไปเก็บอยู่ที่เดียวได้ตั้งสี่ห้าหน่วยหกเจ็ดหน่วยคุณนะ จะเต็มถุงปุ๋ยแล้วค่ะ
ไหน
นี่
โอ้โห
นี่ครึ่งถุงแล้ว
อันนี้อยู่อันก็กล้วยแห่งนี้ครับ
ก็กล้วยเหรอ
เนี่ยช่วงนี้ก็สี่หน่วย
อุ้ยอุ้ย หาหาก่อน ตรงแถวนี้ก็มี โอ้นี่ไง
นั่นหน่วยหนึ่งเด็บอันนี้ผู้อยู่ไกลสองหน่วยเพื่อพวง
เอามาเก็บเอาเลย
เดี๋ยวมาเก็บเอาเลย
ผลผลิตไผผลผลิตมัน
แต่อยู่ต้นกล้วย
อันนี้อยู่กอกล้วยเลยเลยนะ
เอาของที่เก็บแล้วทีนึงแล้วว่าหันโอ้ย
เออ
เดี๋ยว
บ่อวบบ่
เสบายได้มาสิแก่เนาะเก็บไปเลย
เดินมาทุกมื้อแล้วมัน
มาหาจับใส่ยางใส่
นี่
ลูกมันใจถึงเบิดให้มันใส่จะเครื่อง
ย่า แถวนี้ ย่ามาหาดูดีๆมันมีเยอะมากเลย
ลดลงมันเป็นบ่ลูก
เตรียมถุงปุ๋ยได้ไหม
บัว
เขาบอกว่า คือเปอร์เซ็นต์ในเวลามันนำไป
ไม่เป็น
แล้วไปเฮ็ดผมสวย
นี่
ผมย้อมผมข่อยก็บ่ติดไหม จะได้ซื้อยามาย้อมไหม
เป็น
บ่ติด
นี่หน่วยอวบๆมันไม่ได้ใหญ่มาก
เพราะว่าข่อยว่าเอาสีเห็นน้ำตาลน้ำเหล้าวันนี้มันเลยบ่ติดงอกเลยค่ะ
โอ้ยสีสีดำสีอย่างไรย่อมไปก่อนโลด อยู่กลางเดินนี่มาแล้ว
เอาหน่วยหนึ่งอันตัวนางห้างก็มีหน่วย
ว้าจีโร่
เออ ต้นเหลืองอ่อยๆอยู่ก็มีหน่วย
ปุยเยี่ยบุญหัวแล้วที่มันไม่ตาย แถวนี้เพราะว่ามีคนเดินเหยียบมันบ่อย
นี่นี่สองลูกนี่
ไหน นี่เหรอ
ว้ายนี่นี่นี่
อ๋อ
แต่ให้มาเก็บผู้เดียวย่ามานี่สิตาเพราะเหลือๆนี่สิเก็บเห็นบ่มูนี่
โอ้ย
เนี่ยเนี่ยหาดูแถวๆนี้
หาว่าเดินเหนือนี่สิเห็นบักทั่วบ่
อู้ อ๋อนี่ไง
ทำตาดีไม่ได้ไม่ได้เจ้าเป็นเมียแล้วนะ
โอ้โห ความนี่มันต้องไกวได้เป็น
เรื่องผมไม่ได้เอาผม
ไม่ได้เอาแล้วมันหลายมันเจ็บบ่ทั่ว
ไปไป
อ่า
ถึงเนาะหลายกับหลายเนี่ย
ไปเก็บตรงฝั่งนู้นปะ
ไป
เออไปฝั่งนู้นกัน
โอ้แต่ว่าเขาก็ดีใจแล้วเขาได้ใส่น้ำยศ ใส่แล้วแถวหนึ่งแล้ว
จักน้อยแล้วบ่
เออได้แถวหนึ่ง
อย่างหนึ่งมันก็บ่ตายเบิดปานใดติ
อืม ได้สองแถว
ไปไปหาเลิกเอาสายยางอยู่หลังบ้านกันนี้แม่สายดำๆไปเลิกเอา
เออเขาจะเอาดึงมาเบิดละสายอยู่บ้าน
นี่ อวบๆนี่
ประตูและป้ายังไงสิ
เอามาใส่สำรองเป็นเดี๋ยวใดเงินมันบ่โดนดอกเดือนหน้าดอกจุดหน้าที่ได้อยู่เอามา
อืม ปีข้างหลังปีก็อ้างล่าอยู่
ย่าหนูแย่งเก็บนะ
ให้ปูเหยียบตัวนี้
เออ เดินไม่ดูแบบหูเลย
ตากล้องเลย
อมยิ้มนั่นนะแม่ลูก
นั่นเลย
นั่นดิ
นั่นเลย
ไม่แห้งก็เอาเด้อนี่นะ
แค่จะของเห็นไหมเอ
โอ้
ตาเพราะเลื่อนๆนี่ก็ได้
้ยแต่พอเนิน
เฮ้ย เอาหน่วยสั้นๆไหมนี่
ส
เอารถ
สนุกไหม
สนุกค่ะเพราะว่าได้เก็บผักเยอะเลย ได้เอาไปขายด้วย
ตามันเลื่อน
เขาเป็นทั่วยังไงเถอะ
ตัวปี
ทั่วปีมันย่ำเกี่ยวเข่ามันบ่มันย่ำเกะด้วย
เออ ปลูกเดือนสิงหาตอนปลูก
บ่ได้มา บ่ได้มาสองอาทิตย์กว่า กลับมาเบิ่งโอ้ย แห้งเหี่ยวหัวใจเลย เพราะว่ามัน แห้งแล้งอือหือตายเกือบเบิดเลย ทำได้ไงวะ ลุงตู่เอ้ยขอทุนมาเฮ็ดนี่เด้อ <laughs> บ่มีทุนต่อสายอย่างเออเออเออ โอ้โอ้โอ้ย บัดนี้เขาก็ได้ต่อน้ำ น้ำหยด โอ้ต้องลงทุนอีกเยอะเลย ลงทุนอีกเยอะเลย ต้องใส่แบบนี้แล้ว ถ้างั้นจะตายหมดแน่เลย แถวนั้นเนี่ยโอ้โห โอ้ยเหี่ยวหัวใจเลย <laughs> คือเด้อล่ะเอ้ย ได้แถวเดียว แถวนั้นก็เอารถออกไปก่อน
ดูแตงโมกันค่ะ
โอ้ยหมาวะ
ดู ดูแตงโมหน่วยบักใหญ่หนึ่ง หน่วยใหญ่มาก หนุนเหลืออีกลูกหนึ่งเนาะ นี่เห็นลูกเดียว ไปไปขุดมันกันค่ะ นู่นนู่น ไปดูนู่น ไปค่ะ ดูว่าวันนี้จะเจอหัวมันไหม อีกกี่หัวกันเจียว
เอาปลูกจักแถวเมื่อเถอะ แถวนี้ก็ปลูก
ปลูก หญ้าปลูกสองแถว เพราะว่าหนูปลูกกับยา ไหน ดูมันหน่อยได้กี่หัวละ หัวเดียวเหรอ อู้มัน
โอ้ยห้อยคนกับแค่ละขวดนี่
ฮะ
เพราะเป็นหมาเราขวดหัวมันเลย หมามันสิมาขวดหัวมันจังไหนเถอะ
นี่แหละ เขาเอาหัวมันไปบ่
เอาไปตัว คนเอาไปนั่น
ห้อยคนเหรอ คนของมันสูงห้อง
นี่มีสองหัวสามหัว
โอ้ยเป็นที่เราแล้ว
มีถึงสองสามหัวนู่นแหละ นี่ นี่หัวมัน มีเกลียว
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
โอ้ย คนก็บ่ได้
ไหน โอ้ ที่สองหัวแล้วตัวนี้
มันมีหัวเดียวมันห้อยมันขาดเกินห้อยเขากินดึงเอานั่นเถอะ
นี่ นะ
เว้ยที่เป็นที่เราโอ้ย ปวกเจาะ
กี่เท่าแล้ว พวกเจาะ แสดงว่ามันต้องมีไม้ อู้นี่ไง อีกลูกหนึ่ง
ได้ปูนขาวหน่อยละมั้งมันบ่ได้ปูน
นี่ มันอีก
คนบอกขุดเป็น
มันนี่
คือบ่หัว
ไออีหลี
ห้อยอันนี้ห้อยมันขาดเกินไป
เด้
นี่มันมีอย่างมาขวดกิน นี่เด้ห้อยแหนกินคือห้อยหัวมันที่กันเด่นเถอะ ห้อยขวดเอาเอาบ่ได้นะ ห้อยเอาอหย่างกลบุ นี่มันห้อยกระลอกกระแตมากลกิน
อืม
สวนเราจะมีกระรอกเหรอ
นี่เยอะแยะเลยลูก
อ๋อทำไมหนูไม่เคยเห็น
เห็นมันจังไดมันก็ มันออกมายังเขาบ่อยู่
มาตอนคืนบ่ ไหนดูปู่ปู่จะได้กี่หัวอีกอันหนึ่ง
เกินเป็นหัวผี
เพราะว่า เดี๋ยวเราบ่เอาแล้วเนาะ นี่ไงเดี๋ยวโอ้ย
นะนะ ได้กี่หัวแล้ว ยายาได้สักหัวอย่างเงี้ย โยนมา นี่ มัน โอ้ จะได้ไปนึ่งมันกิน มันบด ยาได้กี่หัวแล้วคะ
นี่เด้ยาก็ได้คือกันพุ่น
ผุ่นกี่หัวล่ะ
เพราะว่ามันเป็นขี้เหลาอยู่แบบนั้นเบิ่ง
เอานี่ สี่ห้าหัวคุณบอก ให้หนูขุดใช่ไหม ถ่ายยาก เนี่ย คุณลุมใหม่แล้วตี
นี่ไงอืมมันแหงอย่างดีลูก
เอามา เอามา นี่หัวมันนะคะ หัวคือเล็กแท้ หัวได้ยังไง หัวเล็กมากจะได้เป็นหนึ่งกิน
ไม่ได้
ว่าอันนี้บ่มีเสียนดินเพราะว่ามันมีปุ๋ยมีอันนี้หลายมีอยู่ว่ะ มีอยู่กัน
หนูเอาใส่อันนั้นเยอะหรอมั้งย่าหนูใส่บางต้นหนูก็ปลูกช่วยย่านะ บางต้นหนูก็อาจจะใส่ปูนเยอะ อุ้ย
เสียดายนะมันเป็นขี้เหลาจริง
อ๋อ เยอะๆหน่อยนะที่ขี้เราหมดเลย บรรยากาศสวนยามเย็น ปู่ก็อยู่นู่น คุณหามัน ซักสีเลยจากหัว ให้ขี้เราเยอะเลยค่ะ
มันแห้งแล้งหลาย โอ้ย สงสัยสงสารฟักหอมเราจัง ดูนี่ดีไหม ยางมาห่วยไม่เยือน มัน ได้แค่นี้ละมั้ง
นี่ไงอีกลูกหนึ่ง
ไหน
ไง
<laughs> เป็นลูกเบ้อเร่อเบ้อล่าเลย
ลูกเล็กๆนะ
ฟักหอม มาดูนี่
ไหนไหน อะไร
มาดู ตอนแรกเอาไอ้ เอาหมักแคนตาลูป
มาปลูก
เออ
แต่ตอนนี้ล่ะแคนตาลูปเป็นยังไง
นี่นี่มาดูมาดู
ไหนนะ
ใช่ไหม
ใช่แคนตาลูปไหมเนาะ อยู่ไหนเนาะ เอ้า นี่คือแคนตาลูปเหรอ
ไม่ใช่เป็นแตงไทยมั้งเนี่ย
แตงไทยละมั้ง
เออ
น่าจะปลูกผิดแล้วแหละ
ไม่ใช่
น่าจะแตงไทยแหละน่าจะซื้อเมล็ดมาผิด
ต่อไปก่อน ครับ วันนี้เรามาเที่ยวสวนแบบแห้งๆแล้งๆ ก็เก็บ มะถั่วมันแก้ว ก็เบื้องสวน วันนี้ก็ไว้สนิทก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้พ่อตู้นิจเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อตู้นิจคลิปเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม